ครับ มื้อนี้สิมายามลอบนะครับ ลอบ 2 ทาง มาเบิ่งลอบนะครับพี่น้อง หมานบ่มื้อนี้ สิหมานบ่ สิหมานบ่ ใส่ไว้ 2 มื้อแล้วครับ ใส่ไว้ 2 วันแล้ว โอ้ ได้อยู่ครับพี่น้อง ได้สองตัว ได้สองตัว งามเลยครับเนี่ย ลอบ 2 ทาง ปลาดุกกับปลาช่อนครับ ปลาดุกกับปลาช่อน มันหมานครับ มันหมาน สองตัวเลยครับนี่ ปลาดุกกับปลาค่อ มีหอยพร้อม ลอบ 2 ทางนะครับพี่น้อง ลอบ 2 ทาง ใส่ไว้หน้าท่อครับพี่น้อง ใส่ไว้หน้าท่อ คนนอนนาก็หาอยู่หากินครับพี่น้องนี่ ปลาช่อนกับปลาดุกนะครับ ได้สองตัวครับพี่น้อง ได้สองตัว วันนี้ก็มาตัดหญ้าพร้อมนะครับ หมานแล้วมื้อนี้ มันหมานครับ มันหมาน ต้มแซ่บๆ ครับมื้อนี้ ลอบ 2 ทางครับ เข้าสองทางครับพี่น้อง ลอบ 2 ทาง หมานครับพี่น้อง มื้อนี้หมาน